สวัสดีครับผมวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการแก้เครื่อง oppo นะครับ เอ ห้า เอส ที่มัน เล่น YouTube ไม่มีเสียงนะครับ ห้า สี่ สาม เดี๋ยวเรามาลองเทสดูนะครับ ก็คือกระดิ่งมันเสียนะครับอันนี้ผมรู้มาแล้วอาการ โอ้มันแตกนะครับลำโพงมันแตกมันดังอยู่แต่มันแตกนะครับ ลองเล่น YouTube ดู โอเค อาการลำโพงแตกนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้กันนะครับผม ผมก็จะถอดลำโพงเก่าออกเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีแผ่นเหล็กนะครับแผ่นเหล็กบางๆหนึ่งแผ่น แสะร่องนี้ขึ้นมาอ๋อฝาหลังเราเคยแกะมาแล้วนะครับง่ายเลย จะต้องไขน็อตให้ครบทุกจุดนะครับ ครับ ปึ๊บปึ๊บขันออกไปนะครับผมให้ครบทุกจุด ไขควงก็หล่นบ่อยมากเลยช่วงนี้ อ่าอย่าลืมถอดรหัสซิมออกนะครับ อันนี้ก็ถ้าผมว่าทำเองได้เกือบทุกคนนะครับมันไม่ใช่แบบว่าทำยากเลยรุ่นนี้ทำง่ายอยู่นะครับ อุ้ย แกะยากจังตัวนี้ ต่อมาแกะช่วงนี้ออกนะครับ ช่วงล่าง ตัวนี้แหละนะครับที่เราจะเปลี่ยนที่เสียงเขาแตกจะเป็นตัวนี้ เปลี่ยนตัวนี้คือจบเลยนะครับ หายแน่นอน ผมจะแกะเอาจากเครื่องอะไรนะครับ เครื่องนี้ แกะเอากระดิ่งนะครับ เครื่องนี้ทำอะไร แต่เครื่องนี้ไม่เคยแกะฝาหลังมาก่อนเลย แกะยากหน่อย นี่ครับ วิธีแกะฝาหลังใช้ง่ายๆ เบียดมาประมาณนี้ แล้วก็ใช้อันนี้สอดเข้าไป เป็นใสๆ แล้วก็ไล่กรีดครับผม ถ้ามันฝืดก็ต้องพยายามดึงดึงเหน็ดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ใช้น้ำยาเลย จะได้ง่าย แต่สีมันจะไม่ร่อนนะครับ มันยืดหยุ่นได้นะครับ พวกนี้มันเป็นซิลิโคน มาแล้ว ผมจะแกะเอาจากเครื่องที่มัน เสียนะครับ เครื่องนี้มันค้างหรือว่ามัน น่าจะร้อนมา แต่จอยังดีอยู่ โอเคครับ ถอดถาดซิมนะครับ แกะเอาแค่ลำโพง เป็นอะไรได้หมดนะครับ ชิ้นส่วนพวกนี้แบบ แท้ โอเค เอาตัวนี้ตัวเก่านะครับ ฝั่งขวามือผมตัวเก่าตัวนี้ตัวใหม่ ใส่เข้าไปนะครับ แปะเข้าไปดู แล้วก็ขันน็อตนะครับ เผื่อท่านผู้ชมเจอนะครับ แต่ถ้าเราสั่งมาในเน็ตนะ ตัวนี้ก็มีขายแยก มันจะเป็นชุดกระดิ่งของเขามาเลยนะครับ คำค้นหามันจะชื่อว่า อ่ะ เอากว้างๆเลยนะ ลำโพง เอ ห้า เอส หรือไม่ถ้าเอาแบบตรงจุดเลยก็คือลำโพงกระดิ่ง oppo เอ ห้า เอส นะครับ คำเจอแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราลองเทสดูก่อนนะครับ ว่ามันจะหายไหม เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เอาเครื่องมันเปิดอยู่แล้ว เครื่องไม่ได้ปิด ง่ายเลยนะครับ แบบนี้ หนึ่งหนึ่ง จอรวนนิดหน่อย หนึ่งหนึ่งสี่ห้าสี่สาม ไปที่เสียงนะครับ เทสอีกรอบ โอเค หายแล้ว อาการนี้จบเลยนะครับ เปลี่ยนกระดิ่ง ลองไปใช้กันดูนะครับผม ต่อมาเราเปลี่ยนกระดิ่งเสร็จแล้วก็ประกบฝาหลังเข้าไปเลยครับ อาการลำโพงแตก ลำโพงไม่ได้ยินนะครับ ต้องวิธีนี้ ถ้าไปรีเซ็ตมันจะไม่ค่อยหายนะครับ เท่าที่เจอมา มันจะคนละส่วนกัน รีเซ็ตคืนค่าโรงงานเราเอาไว้ใช้แบบเครื่องค้างเครื่องอะไรนะครับผม โอเคครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ ใครจะดูผมตอนขันน็อตเสร็จติดกาวฝาหลังเสร็จก็ได้นะครับ มัน มัน มันไม่ใช่ใช้ได้แค่ เอ ห้า เอส รุ่นเดียวนะ มันไปใช้กับรุ่นอื่นก็ได้นะครับ พวก เอ เจ็ด ทุกรุ่นนะครับ ที่เปิด YouTube หรือว่าเสียงเรียกเข้าแตก เสียงเรียกเข้าไม่ได้ยิน อะไรพวกนี้ใช่หมดนะครับ แก้โดยอาการนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขันน็อตก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนขันน็อตครบทุกจุด โอเคครับ ประกบแพรสแกนนิ้วเข้าไปนะครับ ใส่แผลเข้าไปที่เดิม ขันน็อตให้ครบทุกจุดนะครับ อ๋อผมลืมใส่ตัวนี้ ต้องใส่ตัวล็อกสแกนนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเครื่องตกตัวแพรตัวนี้มันจะได้ไม่หลุดครับ ขันน็อตเข้าไป ปึ๊บ อ่า ใส่ตัวล็อกเข้าไปนะครับ นี่ต่อมาเอากาวดำมาบีบนะครับ ถ้าเป็นฝาสีนี้แนะนำกาวดำมันจะเนียนสุด กาวขาวก็ได้นะ ถ้าใครมีกาวขาว นี่กาวดำเบอร์นี้นะครับ หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปหลอดละไม่เท่าไหร่ ปึ๊บ บีบ บีบแล้วเราก็ไปเอายางนะครับ มารัดไว้เหมือนเดิม แต่กาวผมจะหมดแล้ว ผมจะขอปิดคลิปเลยนะครับ หลังจากใส่กาวตัวนี้เสร็จ อย่าลืมรัดยางด้วยนะครับ เอ้ย อย่าลืม ถูกแล้วครับ อย่าลืมรัดยางด้วย รอกาวแห้งประมาณครึ่งชั่วโมง แปะเข้าไปนะครับ ลูบกาวทิ้งได้เลย กาวนี้รีบลูบออกนะครับ มันจะกินสี เท่าที่เจอมา เพราะกาวมันกัดนะครับ โอเค ปิดคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมเอายางมารัดไว้ด้วยนะ เพราะว่าให้มันลงสนิท อ่า ให้ฝาหลังมันลงสนิททุกจุดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับ เป็นแนวทางวิธีการแก้นะครับ อุปกรณ์ก็หาได้ทั่วไปนะครับ ผมใช้แค่ไขควงตัวเดียวเอง กับแผ่นแกะหน่อยนะครับ